ตัวนี้นะบอกเลยว่าปังมากต้องบอกต่อ คือจะบอกว่ามันดีมากๆนะคะสำหรับคนที่รักษาสิวอยู่ใช้ตอนที่เรามีสิวแบบบวมๆเป่งๆกำลังอักเสบนะคะ มันก็ทำให้สิวตรงนั้นนะแห้งแล้วก็หลุดออกไปได้ง่ายมากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของ khaimookmellow นะคะ วันนี้เรามี skincare item มารีวิว ใครที่เป็นสาวๆผิวมันเนี่ยต้องมามุงเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะรีวิวผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ CHER เองค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะ เราว่าทุกคนน่าจะเคยแบบคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วเนาะที่จะเป็นแบรนด์สีเหลืองๆนะที่แบบว่ารักษาสิวได้ดีมากเลยนะคะ รีวิวปังๆนะ วันนี้เราได้ทดลองใช้แล้วก็มารีวิวให้ทุกคนได้ฟังแล้ว โดยวันนี้นะคะเรามี 2 ตัวด้วยกันนะคะ นั่นก็คือโฟมล้างหน้า Anti Acne Facial Foam แล้วก็เซรั่มตัวดังของเขานะคะ Acne Oil Control Serum T-Zone Oil Free หรือว่าเซรั่มไฮยาลดสิวนั่นเอง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะ โฟมล้างหน้า CHER
Anti Acne Facial Foam
ตัวนี้นะคะเขาเป็นโฟมล้างหน้าที่อ่อนโยนมากๆนะคะ แล้วเขามาพร้อมกับขวดปั๊มแบบนี้นะคะ เวลาที่เราปั๊มออกมาเนี่ยมันก็จะได้ฟองที่นุ่มนะคะ แล้วก็ลดการเสียดสีบนผิวนะทำให้ผิวของเราเนี่ยไม่ถูกทำร้ายจากการล้างหน้า หลักๆเลยนะคะ ตัวนี้เขาจะช่วยทำความสะอาดผิวได้ดีมากเลยนะคะ เวลาที่เราล้างหน้าสะอาดแล้วเนี่ยมันก็จะลดปัญหาการเกิดสิวนะคะ ทั้งฆ่าเชื้อสิวแล้วก็ลดการอักเสบได้ด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามีความอ่อนโยนนะคะ ผิวแพ้ง่ายอะไรก็สามารถใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขามีการรองรับจากสถาบันการแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะ ว่าคนผิวบอบบางอ่อนแอง่ายเนี่ยก็สามารถใช้ได้ค่ะ
ตัวนี้นะคะเขามีสารสกัดจากเปลือกมังคุดที่ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียป้องกันการเกิดสิว มีอะลาโทนินที่เป็นสารแก้แพ้จากธรรมชาติ มีกลีเซอรีนกักเก็บความชุ่มชื้น 1,2 เฮกเซนไดออลที่ช่วยให้ผิวอุ้มน้ำได้ดี และโคคามิโดโพพิลบีเทน เป็นสารทำความสะอาดจากธรรมชาติสกัดจากมะพร้าวนะคะ จะอ่อนโยนมากๆเลย
มาถึงความรู้สึกตอนที่เราใช้เจ้าตัวนี้ล้างหน้านะคะ เราจะบอกได้เลยว่ามันฟินมาก เพราะว่าหนึ่งเลยคือฟองของมันเนี่ยจะนุ่มมากแล้วก็ล้างหน้าได้สะอาด พอล้างเสร็จแล้วอ่ะมันไม่รู้สึกแห้งตึงด้วยนะทุกคน คือจะบอกว่ามันดีมากๆนะคะสำหรับคนที่รักษาสิวอยู่ เพราะว่าเวลาที่เราเจอพวก ยาสิวหรือตอนที่เราเป็นสิวอะหน้าเราจะบอบบางง่ายมาก ถ้าเรายิ่งไปใช้แบบโฟมล้างหน้าที่มันเอียดเลยเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราเนี่ยยิ่งอักเสบแล้วก็ยิ่งแห้งลอกเข้าไปใหญ่นะคะ ตัวนี้เหมาะมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาอ่อนโยนแล้วก็ช่วยลดปัญหาสิวได้ดีค่ะ ตัวต่อมานะคะเป็น best of best เลยคือเราใช้แล้วเราชอบมากนะคะ นั่นก็คือ CHER Acne Oil Control Serum T-Zone Oil Free หรือเรียกสั้นๆว่าเซ รั่มไฮยาลดสิวค่ะ ตัวนี้นะบอกเลยว่าปังมากต้องบอกต่อต้องเล่าแบบยาวๆเลยนะคะ เพราะใช้แล้วชอบมากจริงๆนะคะ คือตัวนี้คุณสมบัติหลักๆของเขาก็คือลดสิวลดรอยสิวลดความมันบนใบหน้า แล้วก็รูขุมขนดูกระชับด้วยนะคะ เพราะว่าเขามีส่วนประกอบจาก
Hyaluronic acid นะคะที่ช่วยให้ผิวอิ่มฟู อะลาโทนิน ลดการแพ้ระคายเคือง สารสกัดจากชะเอมเทศ ลดความหมองคล้ำจุดด่างดำ สารสกัดจากใบชุมเห็ดเทศ ลดการอักเสบของสิว สารสกัดจากเปลือกมังคุดช่วยต้านสิวต้านแบคทีเรีย สารสกัดจากใบพญายอมีฤทธิ์ต้านการอักเสบให้แก่ผิว
แล้วก็ตัวนี้นะคะ ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้เช่นกัน เพราะเขาผ่านการทดสอบจากสถาบันแพทย์ผิวหนังเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วความปังยังไม่จบเท่านั้น เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาได้รับรางวัลเซรั่มลดสิวแห่งปีจากนิตยสารสุดสัปดาห์ด้วยนะคะทุกคน คือบอกเลยว่ามันน่าใช้มาก แล้วหลังจากที่ได้ลองใช้ก็มันดีจริงนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวว่าความรู้สึกหลังใช้ของเราเนี่ยเป็นยังไงนะคะ คือจะบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อน้ำใสๆนะ ซึ่งมันจะไม่รบกวนผิวเลยนะคะ มันจะเนื้อบางเบามากๆนะคะ เวลาที่เราทาลงไปบนหน้าเนี่ย เขาจะมีไฮยาเนาะที่มันจะให้ความชุ่มชื่นแบบทันทีนะคะ ซึมเข้าไปในผิวง่าย แล้วทำให้ผิวเราเนี่ยดูสดชื่น เฟรชขึ้นมา แล้วก็พอตบๆไปเนี่ยหน้ามันจะมีความเด้งขึ้น แต่ว่าไม่ทิ้งความมันทุกคน แล้วพอเซรั่มซึมสู่ผิวเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะให้ความรู้สึกสบายผิวมากนะคะ จับไปจะไม่รู้สึกเหนอะหนะเลย แล้วระหว่างวันก็ควบคุมความมันได้ดีมากนะคะ คือเวลาก่อนแต่งหน้าในช่วงเช้านะคะ เราก็จะทาไปแบบเน้นแบบพวกช่วง T-zone เนาะ มันจะทำให้หน้าเราอะ matte ขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มันในช่วงหน้าร้อนไง เราก็เลยรู้สึกว่าใช้แล้วมัน work มาก เพราะว่าหน้าเราอะจะมันช้าลงนะคะ คือตัวนี้มันช่วยลดการอักเสบของสิวได้ดีด้วยนะใช้ตอนที่เรามีสิวแบบบวมๆเป่งๆกำลังอักเสบนะคะ มันก็ทำให้สิวตรงนั้นนะแห้งแล้วก็หลุดออกไปได้ง่ายมากนะคะ ทำให้การรักษารอยหลังจากนั้นเนี่ยมันแบบหายไวมากๆนะคะ ไม่ทิ้งแผลเลย
เดี๋ยวให้ดูภาพ before after ชัดๆนะคะ หลังจากที่เราใช้มาทั้งหมด 2 สัปดาห์เนาะ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ว่าเป็นไปในทางที่ดีขึ้นมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็มีปัญหาสิวอักเสบนะคะ ตรงแก้มแดงๆนี้นะคะ แล้วก็มีปัญหาสิวตันนะคะ กับพวกรอยดำรอยแดงเนาะ ก็จะเห็นว่ามันดูดีขึ้นนะคะ พวกการอักเสบอะไรเงี้ยก็หายดีนะคะ แล้วก็รอยก็ดูจางลงนะคะ สิวตันก็ลดลงด้วยค่ะ
ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเราชอบมากเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรารักษาสิวเนี่ยมันอาจจะทำให้เราหน้าแห้งเนาะ แต่ตัวเนี้ยเขามีตัวไฮยาที่เติมความชุ่มชื่นนะคะ แต่ว่าก็ไม่ทิ้งความมันที่จะก่อให้เกิดสิวอีกทีนึงเนี่ย คือเราบอกเลยว่าแบบฟังก์ชันที่เขาแบบคิดมาเนี่ยมันดีมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวเนาะ ถ้าแนะนำเนี่ยคนผิวมันเนี่ยอาจจะใช้แบบทาเซรั่มได้ทั้งหน้าเลย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ใช้ได้เฉพาะคนที่เป็นสิวผิวมันนะคะ คนที่ผิวธรรมดาปกติเนี่ยก็สามารถใช้ในการแต้มเฉพาะจุดนะคะ เพื่อลดรอยสิวหรือว่าสิวอักเสบได้นะคะ หรือว่าจะทำเป็นมาร์คสิวก็ได้นะทุกคน ก็คือตัดสำลีนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็หยดเซรั่ม CHER ลงไปเนาะ แล้วก็มาแปะตามพวกรอยสิวหรือว่าสิวอักเสบของเรานะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้อาการต่างๆเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจผลิตภัณฑ์ CHER นะคะ ช่องทางการซื้อเนี่ยก็มีตามนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Line IG นะคะ หรือว่าเพจ Facebook ตัวนี้เนี่ยเด็ดมากเพราะว่าเขาชอบจัดโปรนะคะ คือแบบว่าถ้าใครเห็นปุ๊บเนี่ยต้องรีบซื้อเลยนะ เพราะว่าโปรเขาคุ้มจริงๆโอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวสกินแคร์จากแบรนด์ CHER ครั้งหน้านะคะ ไข่มุกจะมารีวิวอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย